สวัสดีครับคุณผู้ชมครับพบกับช่อง YouTube ถา Internews นะครับติดตามเรื่องราวข่าวสารที่น่าสนใจน่าติดตามกันนะครับ จากกรณีที่มีรายงานข่าวนะครับว่ากองทัพรัสเซียนั้นได้มีการโจมตียังโรงงานเหล็กอาชอฟสตาลในมาริอูโปนั้นเนี่ยครับแล้วก็สามารถที่จะบุกเข้าไปยึดพื้นที่ส่วนใหญ่ของโรงงานแห่งนี้เอาไว้ได้เรียบร้อยแล้วแต่ว่าที่ผ่านมานั้นเนี่ยครับโรงงานแห่งนี้เนี่ยเป็นฐานที่มั่นสุดท้ายของกองทัพยูเครนแล้วก็กองกำลังนีโอนาซีรวมถึงกองกำลังต่างชาติที่บอกว่าใช้พื้นที่แห่งนี้เป็นที่หลบซ่อนอยู่ราวๆสัก สองพัน คน แต่ว่าหลังจากที่มีข่าวว่ารัสเซียนั้นปูพรมถล่มแล้วก็เข้าไปยึดพื้นที่ก็เกิดการปะทะกันกับทางด้านกองทัพของยูเครนที่อยู่ในพื้นที่แห่งนี้ และก็สิ่งสำคัญกว่านั้นก็คือว่าเวลานี้มีรายงานข่าวนะครับว่าระบบการสื่อสารทั้งหมดนั้นถูกตัดขาดกองบัญชาการด้านนอกนั้นไม่สามารถที่จะติดต่อนักรบที่อยู่ภายในโรงงานแห่งนี้ได้อีกแล้ว ล่าสุดนั้นเนี่ยครับ สื่อมวลชนรายงานข่าวเมื่อวันที่หกพฤษภาคมครับว่ากลุ่มนักรบยูเครนที่ยังคงยึดฐานที่มั่นในอุโมงค์ใต้ดินของโรงงานเหล็กอาชอฟสตาลในเมืองมาริอูโปเมืองท่าสำคัญตอนใต้ของยูเครนนั้นประกาศว่าจะไม่ยอมแพ้แม้จะถูกกองทัพรัสเซียปิดล้อมเป็นจุดสุดท้ายของเมืองและประกาศด้วยว่าจะสู้จนถึงที่สุด มีการเปิดเผยข้อมูลนะครับจากทางด้านคาเทอรีนาโรโคเพนโกภรรยาของผู้บัญชาการกำลังรบในโรงงานเหล็กอาชอฟสตาลซึ่งเปิดเผยหลังพูดคุยกับสามีทางโทรศัพท์ครั้งสุดท้ายเนี่ยบอกว่าพวกเขาจะไม่ยอมแพ้พวกเขาหวังเพียงแต่ปาฏิหาริย์เท่านั้นเธอยังบอกนะครับวังหลังว่าจะคุยกับทางด้านเดนิสโปรโคเปนโกผู้บัญชาการกองกำลังอาชอฟซึ่งเป็นสามีเนี่ยครับระบุกับตนว่าจะรักตนตลอดไปคำพูดนี้ ซึ่งตนมองว่าเป็นเหมือนกับการบอกลา ทั้งนี้กองทัพรัสเซียนั้นยังคงโจมตีพื้นที่โรงงานเหล็กอาชอฟสตาลอย่างหนักนอกจากนั้นยังมีรายงานด้วยว่าทหารรัสเซียบุกเข้าไปในพื้นที่โรงงานโรงงานเหล็กแห่งนี้ได้แล้ว ท่าทีซึ่งถูกมองว่าเป็นความพยายามของทางด้าน ประธานาธิบดีวลาดิเมียร์ปูตินผู้นำของรัสเซียที่ต้องการประกาศชัยชนะในเมืองมาริอูโปหรืออาจจะประกาศสงครามเต็มรูปแบบในวันที่เก้าพฤษภาคมหรือวันแห่งชัยชนะที่มีต่อนาซีในสงครามโลกครั้งที่สองที่กำลังจะมาถึงด้วยหรือไม่นั้นเนี่ยครับแต่ว่าก่อนหน้านี้ดมิทรี เปสคอฟโฆษกทำเนียบรัฐบาลของทางด้านรัสเซียนั้นก็ออกมาปฏิเสธนะครับว่าในวันที่เก้าพฤษภาคมนั้นจะไม่ได้มีเหตุการณ์ใดๆอย่างที่ชาติตะวันตกนั้นคาดหมายเอาไว้ก่อนหน้านี้นะครับแต่ว่านี่เป็นสิ่งหนึ่งสิ่งที่มีการรายงานข่าวกันมาออกมานั้นว่า ทางด้าน กลุ่ม นักรบของยูเครนที่ติดอยู่ในพื้นที่แห่งนี้นั้นเนี่ยก็บอกว่าจะสู้จน ตัวตายก็ว่าอย่างนั้นแหละนะครับ บอกว่าจะไม่ยอมแพ้อย่างเด็ดขาดนะครับเป็นการลักษณะพูดสั่งเสียสั่งลากับคนที่บ้านเสียด้วยซ้ำนี่ก็เป็นเรื่องราวข่าวสารที่นำมาฝากกันส่วนคุณผู้ชมนะครับที่เข้ามาติดตามข่าวแล้วชอบก็ฝากกด subscribe กดติดตาม แล้วก็กดแชร์ข่าวให้ด้วยครับ